สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะสำหรับในที่ในช่องหวยลาวนะครับทุกท่านกันเลยนะครับเนาะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นนะครับสำหรับในสรุปหวยลาวเนาะในงวดที่แล้วนะฮะก็ไม่เข้าเนาะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปรับปนกันไปแล้วกันก่อนจะไปดูในสรุปมาดูในสูตร3ตัวกันก่อนนะครับเผลอไม่ได้นะเผลอมาเข้า3ตัวในครั้งก่อนนี่เข้านะครับแล้วก็ในที่ในงวดที่แล้วนะครับเข้า3ตัวงวดถัดมาไม่เข้าเลยนะครับทั้ง3สูตรเลยสูตรเก่าสูตรเดิมนะครับเนาะก็มาตรงหลักอยู่เนาะนะครับบางสูตรนะครับมาดูในแต่ละสูตรเลยกันนะครับเนาะสูตรแรกนะครับก็จะเป็นที่ในสูตรนะครับสูตร252นะสูตร252นะครับก็นะฮะ ในงวดที่แล้วก็ไม่เข้านะครับเนาะในล่าสุดนะครับก็ได้แล้วนะครับคำนวณไว้แล้วนะครับสูตร252หลักร้อยนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ในนะครับ4กับ5เนาะสำหรับในหลัก10ก็จะเป็นในที่ใน6และก็7นะหลักหน่วยก็จะได้ในที่ใน4และก็5นะครับงวดที่แล้วนะครับก็นะครับในหลักร้อยนะฮะก็มีเลขเด่นอยู่เนาะนะครับแล้วก็ในหลัก10ไม่มีหลักหน่วยก็ไม่มานะครับเนาะหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยนะครับจับ3ตัวนะครับในที่ในตรงนี้นะก็จะเป็นนะครับในที่ใน4ก็อย่าลืมนำไปตัด2ตัวได้นะครับ4 6 4 4 6 5 4 7 4 4 7 5นะครับแล้วก็จะเป็นที่ใน5 6 4 5 6 5นะครับแล้วก็5 7 4เนาะแล้วก็5นะครับ5 7 5นะครับสรุปในสูตร252นะฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตร192นะสูตร192นะฮะในงวดที่แล้วนะครับเนี่ย หลักหน่วยก็ยังมาตรงๆหลักหน่วยอยู่นะครับก็จะเป็นในที่ใน5เนาะ เนี่ยช่วงหลังๆนี้ก็เข้าบ่อยนะในสูตรนี้นะครับหลัก10ไม่มีหลักร้อยมาในเด่น4อยู่เนาะ มันจะสลับเข้าสลับหลุดหรือเปล่านะเนี่ยเข้าหลุดเข้าหลุด งวดนี้ ขอให้เข้าแล้วกันนะครับหลักร้อยนะครับก็จะเป็นนะฮะในที่ใน2กับ3หลัก10เป็น5กับ6หลักหน่วยก็จะได้ในที่ใน3และก็4นะครับจับ3ตัวนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ใน2 2 5 3 2 5 4 2 6 3 2 6 4 3 5 3 3 5 4 3 6 3แล้วก็3 6 4นะฮะ สำหรับในนะครับทั้ง2สูตรนะครับต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในที่ในสูตรที่3นะครับสูตรที่3นะครับสูตร473นะในงวดที่แล้วนะครับในสูตรนี้ก็ หลักร้อย7กับ8หลัก10ไปออกในหลักร้อยหลักหน่วยก็ไม่มีนะครับเนาะก็ในที่ในล่าสุดนะฮะสำหรับในสูตรนี้ ก็เคยเข้า3ตัวตรงๆมาแล้วเนาะ เนี่ยมันก็มีเคยมีเข้าอยู่นะแต่โอกาสน้อยนะที่มันจะเข้า3ตัวนะครับเนาะล่าสุดนะฮะสำหรับในสูตรนี้ ในหลักร้อยนะก็จะเป็นนะครับในที่ใน5กับ6หลักร้อย5กับ6หลัก10นี่ก็จะเป็นในที่ใน4กับ5หลักหน่วยก็จะเป็นในที่ใน5กับ6นะครับหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยนะฮะก็จับนะครับ3ตัวนี่ก็จะได้นะครับในที่ใน5 5 4 5 5 4 6 5 5 5 5 5 6นะครับเบิ่นบ่เนาะนะครับ6 4 5 6 4 6นะครับ6 5 5แล้วก็6 5 6นะครับทั้ง3สูตรเลย อย่าลืมนำไปตัด2ตัวด้วยนะครับจะเป็นสูตรไหนที่จะมานะครับจะเป็นสูตรนี้หรือเปล่านะ ช่วงหลังสูตรนี้ก็เข้าบ่อยนะครับ ตัด2 3 2 6 3 5 3 6เนี่ย นะหรือจะออกเหมือนหวยไทย2 5นะครับ ก็ไม่แน่นะอาจจะออก3 3ก็ได้นะ อย่าลืมเลขเบิ้ลนะนะเผลอไม่ได้นะเลขเบิ้ลมาออกนะครับเนาะ ก็ไปดูในชุดสรุปกันได้เลยนะฮะว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับ
นะครับก็หลังจากที่ได้ดูนะครับสลับในสูตรที่น่าสนใจกันไปแล้วนะครับก็จะมาดูนะฮะสลับในนะครับสรุปแล้วกันนะสูตรก่อนหน้านี้นะฮะก็เป็นสูตร3ตัวนะตรงท้ายคลิปก็จะมีสูตร2ตัวด้วยนะครับซึ่งในสูตร2ตัวนะฮะ3ชุดเท่านั้นนะเข้าไปอีกแล้วนะในสูตรนี้3คู่นะใครยังไม่ได้เห็นนะฮะยังไม่ได้เจอสูตรก็ตรงท้ายคลิปมีให้ดูกันนะก็เข้าไป นะครับดูกันได้นะครับตรงท้ายคลิปนั่นเลยนะครับเนาะก็อาจจะมาจับกันนะครับกับในนะครับสรุปตรงนี้ก็ได้นะครับสรุปตรงนี้ก็คือเป็นที่ผมเน้นๆให้นะครับหวยลาวพัฒนานะครับสำหรับในงวดของวันนี้แล้วกันนะครับก็งวดที่แล้วไม่เข้านะงวดที่แล้วไม่เข้างวดนี้ก็ขอให้เข้าแล้วกันเสียดาย2นะผมชอบมากนะไปออกข้างหน้าเลยนะครับเนาะ24เนี่ยให้ไปเน้นๆเลยนะสำหรับ FC ตัวยงนะฮะ มันไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ2กับ4นะครับเนาะนั่นแหละนะฮะก็นะครับสำหรับในที่นะครับวันนี้วันที่3นะงวดที่2นะครับของเดือนธันวานี้นะครับก็ คิดไว้ต้องมี9มี8มี5และก็4นะครับ คาดการไว้น่าจะมาสัก2ตัวนะฮะเป็นอย่างน้อยนี่นะวันที่แล้วก็ว่าบอกอย่างนี้แหละนะครับ ไม่มาจากตัวนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้นะครับมาแล้วกันนะสำหรับในนะครับในเด่น 9 8 4 5นะครับในชุดเด่นในชุดแรกนะฮะก็จะเป็นในที่ใน 7 4 9 4 2 4 6 4 1 4อาจจะออกเลขเดิมก็ได้นะครับเนาะใช่ว่าไม่เคยออกเลขเดิมนะครับแล้วก็ 3 4นะครับหรือใครชอบเลขเด่น4ก็อาจจะติดไว้6ชุดนี้ก็ได้ จากที่คาดการไว้ในสูตรเนี่ยใน4เนี่ยน่าจะมานะครับในที่ในหลักหน่วยนะก็หวังว่าจะเป็นแบบนี้ด้วยกันนะสูตรให้มาในหลักหน่วยนะครับส่วนในชุดเด่นในชุดหนึ่งนะก็จะเป็นในที่ใน 91 92 97 98 95 แล้วก็ 99 นะครับสลับในชุดเด่น9นะ6ชุด6คู่นี้นะฮะยังไงก็ขอให้มาตรงๆนะครับขอให้เข้าตรงๆแล้วกันนะครับสลับในนะครับ6ชุด6คู่นี้ในชุดในเด่น9นะครับส่วนในนะครับในที่ในตัวกัน นี่ก็จะเป็นในที่ได้8 4 8 0 8 8 3 5 2 5 แล้วก็6 5นะครับ ก็นั่นแหละนะครับ8กับ5เนาะอยู่ในชุดในตัวกันนะครับก็5ก็คิดว่าน่าจะมาในหลักหน่วยนั่นแหละนะครับ8นี่ก็เอาหลัก10แล้วกันนะครับก็ขอให้โชคดีกับในชุดในตัวกันนะครับส่วนใน3ตัวนะ3ตัวติดไว้นะครับติดไว้เด้อนะครับเผื่อโชคดีนะครับเนาะ ก็อาจจะไปเปรียบเทียบกันกับในสูตร ก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับที่ก่อนหน้านี้ให้ไปนะครับสำหรับใน3ตัวทั้ง3สูตรเลย อีกชุดหนึ่งนะฮะก็จะเป็นในที่ได้184 034นะฮะแล้วก็708นะครับ3ตัวนะฮะ3ชุดนี้ติดไว้แล้วกันนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีกับหวยลาวในวันนี้ด้วยกันนะก็อาจจะไปดูเปรียบเทียบกันกับในสูตร2ตัวก็ได้นะในงวดที่แล้วใน4 1 1 4นะครับชนกันใน2สูตรเลยนะครับเนาะอ่ะไปดูกันได้นะท้ายคลิปนะครับสลับในสูตรงบน้อยนะครับเผื่อท่านไหนชอบในสูตรนั้นนะครับ
นะฮะก็หลังจากที่ได้ดูนะครับสลับในสรุปกันไปแล้วมาดูในสูตร2ตัวนะครับเผื่อท่านไหนพลาดนะครับคลิปไปนะครับซึ่งก็อาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันนะฮะกับในสูตรก่อนหน้านี้ก็ได้ก็จะเป็นลาวงบน้อยนะฮะลาวงบน้อยสูตรเก่าสูตรเดิมเลยสูตรนี้3ชุดเนี่ย3คู่เท่านั้นนะครับรอบก่อนนี้ก็มานะครับนี่14นะนะลงงวดแรกไปนะครับไม่เข้านะ ย้อนหลังไปก็ 4-5 งวดนะครับลงงวดแรกไปลงจริงๆปุ๊บๆเนี่ยไม่เข้าอ่ะสู้ต่อนะครับลงงวดที่2เข้า1441ลงงวดที่3ไม่เข้าถึงจะไม่เข้าหลักหน่วยก็ยังมาอยู่เนาะอันนี้มา6ครั้งก่อนมา5เนี่ย แล้วก็3 4 5นะครับนี่ก็มาในที่ใน5เนี่ยมาหลักหน่วย แต่นี้มาตัวเจาะด้วย1441นะครับ เนาะ นั่นแหละนะครับถ้ามันออก41อีกแล้วเนาะนะครับแต่สูตรให้มาแต่14นะครับหรือจะเอาตัวนี้ไปหลัก10ก็ได้นะแต่เท่าที่ดูแล้วก็ ตั้งแต่ในงวดนี้แล้วนะ มันก็มาในหลักหน่วย แล้วในล่าสุดให้41อีกแล้วนะครับ <laughs> มันมีโอกาสที่จะออกเลขเดิมไหมมีนะครับมีนะฮะเพราะว่าย้อนไปก่อนหน้านี้เนี่ย26ก็ยังมาออก26อีกเลยนะครับออกบนก็มาออกบนอีกหรือว่านะฮะถ้ามันจะออกเลขเดิมจริงๆเนี่ยนี่ครับก็น่าจะเป็นในที่ ในล่างนะครับ ก็ไม่แน่นะครับเนี่ย ซื้อไว้เม็ดเดียวเพราะว่านะครับงวดที่แล้วเนี่ยเอาอันนี้3ชุดเนาะ แล้วก็ในสูตรเนี้ยนะครับสูตรนี้ก็6ชุดนะฮะ สูตรนี้ในงวดที่แล้วก็41เหมือนกันนะชนกันนะ สูตรนี้ถึง สูตรนี้ลงงวดแรกนะฮะลงงวดแรกไม่เข้านะถึงไม่เข้าหลักหน่วยก็มาเนี่ย ย้อนหลังไปนะก็เข้าอยู่นะแต่ลงจริงๆนี่ไม่เข้านะครับลงงวด2งวด3งวด4งวด5ก็ไม่เข้า เพิ่งมาเข้าในงวด5นะครับนี่เข้าตรงๆเนี่ย ถึงจะไม่เข้านั่นแหละหลักหน่วยก็ยังชนกันนะล่าสุด3 4 5ถ้าไปดูในสูตรนี้นะครับ มันไม่ชนกันแต่มันชนกันใน4เนี่ย อันนี้ก็ตรงนี้ก็ชอบมาหลักหน่วยหลักหน่วยมา1อันนี้ก็มา1 2ตรงนี้มาก็นี่แหละ4เนาะ4เด่น4หรือจะเน้นๆนะครับแค่ใน04 64ก็ได้นะครับ นะก็ลองนำไปลุ้นเลยกันนะครับเนาะงวดก่อนก็นะครับ1 2 3นะ อันนี้3 4 5เนาะแต่มันงวดก่อนมันก็ชน3ชน3ก็ไม่มานะครับแต่ใน1เนี่ยมันชนในหลัก10อันนี้ก็ชนในหลัก10เหมือนกัน4นี้ก็มาชน4นะหรือว่าจะเน้น4รู้4ซึ่งถ้าไปดูในสูตร2 1 2 2แล้วนี่ก็มี4เนี่ย หรืออาจจะซื้อไว้ติดไว้แค่นี้ก็ได้นะฮะคนจะถูกเนาะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะฮะจับไปหลายตัวนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะฮะกับหวยลาวพัฒนานะครับในงวดของวันนี้แล้วกันงวดที่แล้วใครไม่ถูกงวดนี้ก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีเข้าตรงๆถูกตรงๆแล้วกันนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ